สมมติว่าหนูได้เงินอันแรกหนูจะไปให้พ่อแม่หนูก่อน ที่ว่าเราได้เงินจาก YouTube ใช่ไหม
อืม
เราได้เงินก้อนแรกหนูจะไปให้พ่อแม่ของหนูก่อน หนูจะไม่ใช้เงินตัวนั้นหนูไม่ใช้สักบาทเลยหนูได้เท่าไหร่ก็ช่างหนูจะเอาไปให้เลยคือนี่หนูจะไปบอกเลยว่านี่นะ
อืม
เงินที่หนูทำจาก YouTube นะหนูได้มาแล้วนะ คือเราทำสำเร็จแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะพี่หนูจะไปบอกเลยคนอยู่บ้าน ไปบอกพ่อแม่หนูว่าหนูนี่นะหนูทำสำเร็จแล้วนะ แต่พ่อแม่หนูก็มีลูกหลายคนอยู่แต่หนูไม่ซีเรียส เพราะว่า เรา
เราต้องการให้เขา
ใช่แต่เราต้องการให้แต่ แบบคือหมายถึงว่าหนูที่หนูไม่ได้อยู่บ้านตั้งแต่เล็กแล้วได้หนูเพิ่งจะมาเพิ่งออกมาอยู่หนูออกมาข้างนอกหนูไม่ได้อยู่ในบ้านกับพ่อแม่คือหนูหนีออกมาตั้งแต่อยู่อายุ18
อืม
สมมติว่าเรากำลังไลฟ์สดอยู่
หนู หนู
ถ้าเกิดเราปวดเยี่ยวเราจะบอก FC ว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไม่ได้ค่ะเสียมารยาทเราก็ต้องไปใส่ปวดเยี่ยวเราก็เยี่ยวเลยแต่แบบ
โอ้นี่นะคะตกใจมากเลยนะคะ แต่ว่าตอน โอ้ยอยากหัว อยากหัวคำนี้เลยเปิดดูก็ยังขำเลย เอามาดูค่ะคนแรกที่จะเยี่ยวใส่แพมเพิร์สนะคะคือคนนี้นะคะ
เอา ความฝันของหนูนะหนูจะไม่เดินไปไหนเลยหนูจะ นั่งไลฟ์สดนั่งคุยนั่งพูดคุยกับ FC ทั้งวันทั้งคืนเลย
แต่ว่าตอนนี้พี่ปวดเยี่ยวให้พี่ไปเยี่ยวก่อนได้ไหม หนูไลฟ์สดแทนพี่หน่อยได้ไหม หนูนาปวดเยี่ยวพี่หนูนาปวดเยี่ยวพี่หนูนาจะไปเยี่ยวก่อน
ไม่หนูไปเยี่ยวหนูจะไม่ไปเยี่ยวหนูจะเยี่ยวยืนจะเยี่ยวแพมเพิร์สหนูจะ
นะ ไปเยี่ยวไม่ได้นะคะต้องเยี่ยวใส่แพมเพิร์สนะคะ
ซื้อแพมเพิร์สมาไว้เลยถ้าหนูไลฟ์สดได้หนู
ไม่งั้นจะถือว่าเสียมารยาท
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราลุกหนีไป FC จะหายไปเลยค่ะ เราต้องไลฟ์สด FC ดูตลอดเวลา
ป้า พี่โต
เราต้องคุยกับ FC เราจะหนีไปไหนไม่
ว่าแล้วไปซื้อผ้าอนามัยก่อน เอาผ้าอนามัยใส่ก่อนเผื่อเยี่ยวหยอดจะได้หยอดใส่ผ้าอนามัยเลย น้องมาต้อยมีผ้าอนามัยขายไหม ป้าซื้อหน่อยลูก แพมเพิร์สเดี๋ยวอนาคตป้าจะไปซื้อแพมเพิร์สใส่
เอาจริงนะความฝันของหนูหนูจะไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ ไม่เกี่ยวว่า ไม่เกี่ยวว่าวันนี้หนูมีคลิปแล้วไม่ไลฟ์ถ้าหนูมีเน็ตหนูจะไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม ตลกว่าเปิดฟังกันเลย ตลก ตลกดีอะ คนแรกเลยที่บอกว่าจะเยี่ยวใส่แพมเพิร์ส
<laughs>
อ๋อยูทูบเบอร์รายแรกที่จะยอมเยี่ยวไลฟ์สดไปเยี่ยวใส่แพมเพิร์ส มีผ้าอนามัยไหมน้องมาต่อยจ้า คุณครูบอกคุณครูมาหานักเรียนบอก
อัน
ใช่คุณครู
พี่หนูนาจะเยี่ยวใส่แพ
เอ้าถ้าเยี่ยวหยอดจะเยี่ยวใส่แพมเพิร์สเลือใส่ผ้า
ผ้า จะเยี่ยวใส่อันผ้าอนามัยเหรอ
อนามัย
หนูน่าจะเยี่ยวใส่แพมเพิร์สเลย
แต่ว่าถ้าปวดเยี่ยวจริงๆจะไม่เยี่ยวใส่แพมเพิร์สเพราะว่าจะไปห้องน้ำอยู่ แต่ถ้าเยี่ยวหยอดจะทำจะลงทุน เยี่ยวหยอดใส่ผ้าใส่แพมเพิร์สเนาะ เอาลงน้อยกว่าหนูหน่อยนึง
ไม่หนูจะเยี่ยวใส่แพมเพิร์สเลยไลฟ์สดแล้วก็จะนั่งคุยเนาะนั่งคุยอยู่นั่นแหละคุยคุยหลายๆชั่วโมง
อืม เออ
เพราะว่าเราต้องกินไงเราคุยเราหิวเราก็ต้องกินใช่ไหม
กินหิวก็จะกินได้ไหม
ใช่ค่ะหิวนี่แต่เวลาหนูหิวหนูจะกินแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยเวลาหิวหนูก็จะกินค่ะ
หิวกินไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยเหรอ อืม ตายแล้วตายแล้ว
แต่ตอนหนูได้1,000 sub หนูไม่หิวเลยหนูไม่กินข้าววันหนึ่ง
ไม่หิวไม่รู้สึกหิวเลยเหรอ
ไม่หนูดีใจหนูได้1,000ผู้ติดตามแล้วหนูไม่กินข้าวเลย
จะทำคลิปไหมอ่ะ
ฮะ
จะทำคลิปด้วยไหม
ทำค่ะทำคลิปด้วยแล้วก็จะไลฟ์สดด้วย
อืมขนาดนั้นเลย
แต่จะไลฟ์สดเป็นชีวิตจิตใจของหนูเลยค่ะ
อืม เจ้าของร้านอะไร